โกรีบ โกรีบมาก
โกเปิด เย้ โก โก โก
ครับ เราก็เดินทางมาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าว นึกว่าฝันนะนี่ <laughs> ฮะ นี่นะ นึกว่าฝันเมื่อกี้นี่ โอ้ ก็เสือพาไปได้เป็นที่พักนะครับ เราก็เดินทางมาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อย
โอ้โห เสือพาไป สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ
โอ้ย ขี้ตู่เขาไปทั่ว
ขี้ตั๋วอีกแล้ว ขี้ตั๋วอีกแล้ว ยายสมร
เออ กับลูกสาวมันน่ะละ
ทำไปทั่วเลยอ่ะ
เออ
อันผู้ให้ประกันกันยังไงเขาเป็นลูกสาว
อี
เห็นใครก็ลูกสาวไปหมดเลยยายสมรน่ะ
เอากับลูกสาว โอ้ บ่อยากออกกำลังกายบ่ โอ้ มายากโน่น เอาเข้าโรงครัวน่ะ
สบายๆ ไปดูห้องไหน ห้องไหนอ่ะ ใครอ่ะ เมื่อไหร่
ไม่หยัง ขลกขลก
ปักหมุดไปอำเภอเลย
อำเภอเลย
โอ้
พอมาหาที่พัก โอ้ 10 กว่ากิโล
โอ้
อยากให้มาพักที่ใหม่
โอ้ ดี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  บรรยากาศดีนะครับ นะครับ เราก็เดินทางมาพักที่ยีน HOTEL นะครับ อยู่ถนนอะไรเนาะเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นยีน HOTEL นะครับ กำลังสร้างเสร็จใหม่ๆ นะครับ สร้างเสร็จใหม่ๆ ยีนนี่ก็จะเป็นตัว Y นะครับ ตัว Y ตัว Y เป็นตัว Y นะครับ นี่นะครับ ตัว Y Y
แต่ว่าตัวนี้เมียผมก็เลยไม่ใส่
ขึ้นมา
คิดว่ามันอยู่ใกล้ๆทั้ง
ข้างบนเป็นอะไรพี่คู่เหรอ ข้างบนคือคู่เหรอ
หาโรงแรม
โอ้ยจะ
เอามาดูดิเตียงคู่ก็มีเตียงคู่ก็มี
โอ้ยขึ้นไปเลย มัน
เลย
ไม่ไกล
ของพี่เตียงเดี่ยวนอนคนเดียว
อยากไปอยู่ชั้นสอง
ขนาดไกล500 โลเรายังมาได้เลย
โอ้วิวชั้นสองนะวิวชั้นสอง
เพื่อคอยไปแย่งเอาไปนาเพื่อไปได้ทุ่งนา
ครับเตียงคู่อยู่ด้านบนเหรอครับ เอาเป็นเตียงเดียวหมดเลยเหรอครับ ข้างบนนี้อยู่ได้เหรอครับ
อยู่ได้ทุกห้อง
ได้ไหมฮะ
อันนี้ไป
ข้างบนนี้อยู่ได้
โอ้วาย14
ใครอยากอยู่ห้อง
ได้เบอร์แล้วนะคะ14นะได้เบอร์แล้ว ขออยู่ด้านล่างเนาะ เราจะได้เดิน
ก่อนจะแยกย้ายเย็นนี้จะกินข้าวที่ไหนก่อน
โอ้มีดิดิ
บ้านเสืออยู่ตรงนี้
ยังถ่ายรูปก่อน
มาจะมีเมียนี่เรา
ยังไม่มีเลยหาแถวนี้
เสือครับลุงมาลุงต้องใส่สโลงมาเราเปล่า
ลุงเขาบอกว่าถ้า
ใส่อย่างนี้เปล่า
กางเกงนั่นน่ะกางเกงนั่นน่ะ
หาให้แล้วนะ
กางเกงขากล้วยเขาว่าน่ะ
ให้ลุงเด้อ
พรุ่งนี้ต้องใส่สโลงไปออกงานเปล่า
มันอยู่ใกล้พม่าผู้ได้สโลง
ไม่ผ้าขาวม้าของสุรินทร์สวยมากโพ
บ่
ใช่ค่ะ ถ้าลุงใส่นี่ ใส่ชุดสุรินทร์
เขาว่าผ้าไหมดังที่สุด
ใช่ไหม
จังหวัดสุรินทร์
เออมีอะไรดีบ้าง
อืม
ผ้าไหมสุรินทร์
อันนั้นใส่บ่ได้อะไร
คำขวัญที่สุรินทร์คำขวัญของอำเภอขวาวศรีนครินทร์ก็
เออ อยู่ในนั้นแหละ YouTube
ผ้าไหมอะไรนะผ้าไหมงามประคำสวยแล้วนะ
อันนั้นของจังหวัดสุรินทร์
ของสุรินทร์เลยเหรอ อ๋อ
อืม
อ๋อจำไม่ได้
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
อยู่สกลนานลืมคำขวัญจังหวัดสุรินทร์แล้ว
ขาวลูกสาวสวย
อันนั้นนครปฐมครับ
ผ้าไหม
อย่าไปเชื่อยายสมร
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
ส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวสวยนะ
เอาแล้วยายสมรมั่วอีกแล้ว
ยายไม่อยู่ช่วงโเลยผ้าไหมสวย
อืม
เอาเขาเลือกเอาเขากุญแจห้องมาอีกเลย
เขาบอกว่าเอาใครอยู่ห้องไหนเด้อ
เอ้ย ห้องไหนก็ได้ครับคืนเดียว
ห้องที่เหลือมันเหลือหกห้องค่ะ
เออ
เอาห้องไหนเลือกเอา
เขาเอายัง
ห้องที่เหลือเหรอ
ลุงพลเหมาหมดเลยแล้วกัน
เออ
ห้องที่เหลือเหรอ
ประเดิมเลยใช่ไหมคะคุณแม่ประเดิมเลยใช่ไหมคะ
ประเดิมเลยค่ะ12
เออ
ไม่แพง
อันนี้ถามจริงไหมครั้งแรกเลยใช่ไหมที่เปิด
ไม่ใช่ครั้งแรกมีอยู่ใน
ใกล้
อืม
เป็นรายเดือนจ้ะ
ค่ะ
อืม
แปดห้องสามชั้น
อันนี้เปิดใช้บริการนี่คือครั้งแรกเลยใช่ไหมคะโอ้
รายวันครั้งแรกแต่ว่ารายเดือน
ค่ะ อันนี้มีทั้งหมดกี่ห้องคะคุณแม่
12 ห้องจ้ะ
12 ห้อง
สวยงามพรีเมียมมาก
แล้วเปิดได้ 2 วันเราเข้ามาอยู่
ราคาเป็นกันเองนะคุณแม่ราคาถูกมากจ้ะจ้ะ
แม่กระซิบดิ
เปิดได้ 2 วัน
เฉพาะที่นอนหลังเท่าไหร่
เฉพาะที่นอนนี่แพงมากไม่อยากพูดเดี๋ยวไม่เชื่อ
พูดเลยค่ะแม่พูดเลย
ให้มาดูเลยค่ะ ให้มาดูเลยนะจริงๆต้องไปนอนดูเองค่ะ
ต้องไปนอนดูเองใช่ไหม
แม่พูดเลยค่ะมันจะได้เชื่อค่ะแม่
เอาพูดเลย
ไม่ต้องบอก
พูดเลยจะได้นอนพื้น
อ๋อต้องนอนเอง
สุดยอดมากใช่ต้องไปดูเองแล้วก็นอนดู
โอ้เฉพาะเตียงนะเพื่อนบอกว่า
หลับ
ที่นอนอย่าง
ราคา
ลึกหลับสบาย
เดียวไม่
สูงมาก
มาก
เกี่ยวกับเตียงที่นอนอย่างเดียว
เตียงสวยมาก
เตียงสวยแล้วก็
22,000
ดีมาก
หนามาก
เอาไปทางพี่ฟื้น
นอน
ที่นอนดี
ไปทางพี่น
สบาย
มาก
วัดแล้ว
เท่าที่นอนมาเนี่ย
เออ
เมื่อกี้เราผ่าน
ที่นี่ดีที่สุดแล้วค่ะ
อืม
แม่เข้าตรงนี้เลยแม่เข้าเฟรมตรง
ถ้าเปรียบเทียบนะ
เมื่อกี้ผ่านมามีข้าวหลาม
นี้เลยค่ะ เอาไม่เป็นไรค่ะแม่
อืม
เมื่อกี้ผ่านมามี
เชิญค่ะแม่เชิญ
ข้าวหลาม
ข้าวหลามลืมเมียขาย
จะโปรโมท
อ่า
ชวนพ่อฟื้นซื้อพ่อฟื้นบอกบ่ซื้อบ่ซื้อ
<laughs>
กลัวลืมเมียพ่อฟื้น
ลืมแม่
บอกพ่อฟื้นพ่อฟื้นมีข้าวหลามลืมเมียบ่ซื้อ
ที่นอนของหนูดีมากค่ะหนูใช้อย่างดีทุกอย่างเป็นของ ต้องเห็นก่อนและต้องดูก่อน
บอกมาเถอะ บอกมาเถอะจะได้นอนพื้นมันแพงเกินไป
เตียงก็แพงค่ะของโลตัส
ฮะ
ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเตียงโลตัสมันแพงอยู่
โอ้
ทุกอย่างแม่ใช้อย่างดี
ใช้อย่างดีหมดเลยค่ะหนูใช้ของ ATB ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์หรือว่าที่นอนทุกอย่าง
อืม
ได้ไหมเนี่ยแพง
อืม
ไม่เป็นไรค่ะหนูทำให้ลูกค้าได้ของที่ดีที่สุด
อ่าเออ
พอเข้ามาห้องปุ๊บนี่ประทับใจแล้ว
ใช่ค่ะ
โซฟาก็สวย
โซฟาก็อย่างดีค่ะ
มี
ห้องหน้าห้อง นี่ค่ะ
ดูนั่นไวไฟอยู่นี่ถ้าใครออกมาเดินมาข้างหน้า
โอ้ไปรีบไปใช้บริการเรานะ
ครับผมครับผม
กำลังปวดท้อง
หนูไม่รู้ว่าลุงพลจะมาไม่งั้นหนูแต่งตัวสวยกว่านี้
<laughs>
หนูไม่รู้ว่าลุงพลจะมาด้วยหนูก็เลยไม่งั้นหนูแต่งตัวสวยกว่านี้
อ่า
ไม่ยอมบอกว่าไม่ได้มา
จะได้เซอร์ไพรส์
นะไม่ได้บอกว่าไม่ได้มาเนาะ
สวย
คุยกันรู้เรื่องไม่สวยกันรู้
เรื่อง
พูดคนละอย่าง
เรียนมาแล้วเรียนมาแล้ว
ใช่ค่ะ
สวยจะคล้าย
นะครับเราก็ได้มาถึงที่พักนะครับก็จะเข้าพัก เดี๋ยวนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะไปที่ อำเภอ นะครับเขา ศรีนรินทร์นะครับศรีนรินทร์ นี่นะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามช่อง Muad Fuen ด้วยนะครับขอบคุณครับ